อายเฮ้ยน้องขอสั่งคำกับอาย
อายเอ้ยน้องขอสั่งคำกับอาย
คนเพลงนี้ได้
ผมชอบมากเลยเขารำเรื่อง อัน
งามตา
บ่แม่นอิทธิพลคนซัวซ่า
น้ำตาโสเพณี
แมนบทพี่งามตานี่ผมขั้นงามตาลาป่วยเนี่ยผมสามารถแทนได้เลย เพราะว่าผมสามารถร้องเพลงบทโศกพี่งามตาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวฮันสิร้องแบบแพ้วธิดานี่เขาเป็นคนที่มีแก้วเสียงเด้การร้องก็ต้องเป็นเอกลักษณ์คือจังล่ำโซเนี่ยเขาจะมีเสียงลูกอ้อนลูกหยังเขาเป็นเอกลักษณ์เถอะได้ล่ะ
ผมเห็นได้ครับ
เว้ยมาเบิ่งกัน
โอ้บอกอยู่นี่สิเฮ็ดคือเขาเลย
เอาเดี๋ยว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 
เอาลองเบิ่ง
จะทำ
ลองเบิ่งเด้อ
ผมจำได้เบิร์ดทุกรายละเอียด เดี๋ยวสิห้องสู้พี่น้อง
อาจารย์ตีกลองสะดุดเด้อ
สีห้องสู้พี่น้องทั้งไรสนแล้วกับพี่น้องอยู่นี่ฟังด้วยครับ
ครับ
งามตาล่าตาย
โอ้เดี๋ยวอย่าเฝ้าสิล่ำตีบะนี่
บอ
โอ้เขาสิร้องเพลง
ร้องเพลงมันเป็นบทร้องแล้ว
อยู่ซื่อๆฮะแนว
จะฮะเนี่ย
เอา
ลองขึ้นเลย
ลองเลยลองเลย
เอาขี้จากของลองขึ้นเลยนะ
หนึ่ง
สองสาม
อายเอ้ยน้องขอสั่งคำกับอายขนลุกหันแม่นงามตาสิตายน้องขอให้อาย ดูแลลูกแน่ สังเกตเจ้าของสังขารของน้องบ่ยังแท้แท้ให้เบิ่งแยงลูกกาพ่อแม่แทนงามตาแน่ได้บ่โนอาย
ยืม
แพรวธิดามาเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหลอกแกสีอีหลี
คืออีหลี
คือแห้ง
คืออีหลี
อัน
แฟนครับเพิ่นเลยสิฟ้า
เอ๊ะ
โอ้ยสวัสดี FC พี่แพรวธิดานะครับ อันนี้คือผมเป็นแฟนคลับแล้วผมแบบเก็บรายละเอียดเราได้เราห่อยังสีอีหลีว่าเสียไปเปิดบ้างเลย
เออโหดแล้วล่ะคันว่าหากิลีมันก็เลียนแบบบ่ได้ปานนี้ดอก
แมนครับ รักนะครับเตง
อายเฮ้ยน้องขอสั่งคำกับอายอันแม่นยำตาสิตายน้องคอยอายดูแลลูกแฮสังเกตเจ้าของสังขารของน้องบ่ยังแท้แท้ให้เบิ่งแยงลูกกับพ่อแม่ แทนงามตาแน่ได้บ่น้ออาย